ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวจังหวัดลำพูน ผลการดำเนินงานที่ผ่านมามีอะไรบ้างตามมาดูกันเลยครับผอ.สสค.ลำพูน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ร่วมสรงน้ำพระพุทธรูปประจำศูนย์และไหว้สาสักการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนื่องในโอกาสเทศกาลวันสงกรานต์ประเพณีปีใหม่เมืองล้านนา 2568 เพื่อความเป็นสิริมงคลต่อตนเองครอบครัวและการปฏิบัติหน้าที่ทำงานเพื่อประโยชน์สุขของประชาชน พร้อมดำเนินการจัดกิจกรรมทำบุญศูนย์เจริญพระพุทธมนต์และพิธีรดน้ำดำหัวผู้อำนวยการศูนย์และเจ้าหน้าที่อาวุโส สสค.ลำพูนร่วมกับทีมพม.หนึ่งเดียวจังหวัดลำพูนและอปท.ในพื้นที่เปิดจุดพักพม.บริการประชาชนฟรีบนถนนสายหลักกม. 106 ถนนลำพูนป่าซางในช่วงเทศกาลวันสงกรานต์ปีใหม่เมือง 2568 เพิ่มความปลอดภัยบนท้องถนนณบริเวณด้านหน้าศูนย์ผอ.สสค.ลำพูนร่วมงานวันผู้สูงอายุแห่งชาติและวันแห่งครอบครัวประจำปี 2568 และร่วมแสดงความยินดีกับจังหวัดลำพูนคว้า 3 รางวัลเชิดชูเกียรติภายใต้แนวคิดคุณค่าผู้สูงวัยสานสายใยพลังครอบครัวณลานอเนกประสงค์ชั้น 2 อาคารรัฐประศาสนภักดีอาคารศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติถนนแจ้งวัฒนะกรุงเทพพร้อมมอบหมายให้ข้าราชการเจ้าหน้าที่เข้าร่วมเป็นเกียรติงานวันผู้สูงอายุและวันครอบครัวจังหวัดลำพูนจัดบูธนิทรรศการประชาสัมพันธ์หน่วยงานและสาธิตอาชีพและร่วมงานวันผู้สูงอายุแห่งชาติวันแห่งครอบครัวและเวทีสมัชชาครอบครัวจังหวัดเชียงใหม่สสค.ลำพูนเปิดโครงการอบรมหลักสูตรผู้ดูแลผู้สูงอายุ Caregiver จำนวน 70 ชั่วโมงโดยบูรณาการความร่วมมือกับสาธารณสุขจังหวัดลำพูนโรงพยาบาลลำพูนสาธารณสุขอำเภอเมืองลำพูนและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในพื้นที่อำเภอเมืองจำนวน 10 แห่งโดยมีนางลักษณาอิสรางกูลณอยุธยาพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดลำพูนเป็นประธานในพิธีเปิดสสค.ลำพูนรับรายงานตัวจัดปฐมนิเทศผู้เข้ารับการฝึกอบรมอาชีพหลักสูตรระยะสั้นภายในสถาบันได้แก่หลักสูตรช่างแต่งผมบุรุษ 60 วันหลักสูตรย้อมสีธรรมชาติ 5 วันและสำหรับพนักงานเกษียณอายุบริษัทมูราตะอิเล็กทรอนิกส์ประเทศไทยจำกัดหลักสูตรอาหารตามสั่งและหลักสูตรการทำคุกกี้พร้อมให้ความรู้แก่ผู้เข้ารับการฝึกอบรมอาชีพเกี่ยวกับความเท่าเทียมระหว่างเพศความเสมอภาคบทบาทหญิงชายและพระราชบัญญัติที่เกี่ยวข้องณศูนย์แห่งการเรียนรู้ครบวงจรด้านสตรีและครอบครัวและจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิตผ่านกิจกรรมกระซิบส่งสารสสค.ลำพูนบูรณาการความร่วมมือกับนิคมสร้างตนเองเขื่อนภูมิพลจังหวัดเชียงใหม่และสำนักงานเกษตรอำเภอดอยเต่าลงพื้นที่ดำเนินการประชาคมกิจกรรมฝึกอบรมอาชีพระยะสั้นในชุมชนหลักสูตรการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากหอมแดงของกลุ่มเกษตรกรสมาชิกแปลงใหญ่หอมแดงสสค.ลำพูนดำเนินการจัดกิจกรรมฝึกอบรมอาชีพระยะสั้นในชุมชนหลักสูตรการทำโคมล้านนา 5 วันให้แก่สตรีและครอบครัวกลุ่มเปราะบางในพื้นที่ประสบภัยพิบัติน้ำท่วมณบ้านสันต้นค่าตำบลบ้านที่อำเภอบ้านธิจังหวัดลำพูนสสค.ลำพูนร่วมกับหน่วยงานพม.หนึ่งเดียวจังหวัดลำพูนลงพื้นที่สอบข้อเท็จจริงผู้ประสบปัญหาทางสังคมที่ได้รับผลกระทบภัยพิบัติจากน้ำป่าไหลหลากตำบลทาแม่ลอบอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนจำนวน 37 ครัวเรือนและให้ความช่วยเหลือเยียวยาเบื้องต้นจำนวน 32 ครัวเรือนพร้อมวางแผนให้ความช่วยเหลือระยะต่อไป สสคลำพูนจัดโครงการ Safe Zone save ใจกับเพื่อนครอบครัว ระยะที่ 2 ครั้งที่ 1 ภายใต้กิจกรรมโรงเรียนครอบครัวพื้นที่เรียนรู้สำหรับสมาชิก และครอบครัวทุกช่วงวัยณห้องประชุมรพสตบ้านขุนแปะตำบลบ้านแปะอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ สสคลำพูนดำเนินการจัดกิจกรรมชวนครอบครัวชมภาพยนตร์สารรักสารความอบอุ่น ให้สมาชิกในครอบครัวได้มีการใช้เวลาคุณภาพในการทำกิจกรรมร่วมกันเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวณโรงภาพยนตร์บิ๊กซีลำพูน ลาไปด้วยแผนการดำเนินงานเดือนพฤษภาคม 2568 แล้วพบกันใหม่ในเดือนหน้าสวัสดีครับ